สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในเดือนธันวาครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับแต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับอาจารย์ขอแค่2เรื่องครับคือช่วยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ส่งสติกเกอร์หรืออะไรก็ได้นะครับให้อาจารย์ยักษ์หน่อยเพื่อเพิ่มการมองเห็นในช่องโหราพญายักษ์และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานโหราพญายักษ์ด้วยครับมาด้านจิตใจกันก่อนนะครับด้วยความที่ดาวราหูอยู่ในภพวินาศมีดาวเกตทับตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองครับคิดถึงเรื่องชาวบ้านเหงาอยากมีแฟนวุ่นวายคิดแต่เรื่องเพศตรงข้ามซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแถมนะครับในช่วงวันที่ 26 ธันวาดาวตัวเองโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางในช่วงหลังจากวันที่ 26 ธันวาไปแล้วแต่ว่าในช่วง 16 จนถึงวันที่ 26 นั้นดูแล้วไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะครับแต่ยังดีที่เสวยฤกษ์ดีนะครับแม้ว่าจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับแต่การเจรจาถ้านะครับมีการคิดไต่ตองหลายรอบนะครับผลงานจะออกมาดีแต่ถ้าไปคุยแล้วต้องตัดสินใจเลยอาจจะเสียเปรียบนะครับด้วยความที่ดาวประจำตัวของตัวเรานั้นเป็นประครับ ส่วนด้านการเงินนะครับเป็นดาวจันทร์เนื่องจากดาวจันทร์นั้นเดินเร็วมากๆเลยครับถ้าอยากรู้แบบละเอียดเจาะลึกว่าช่วงไหนเสียเงินช่วงไหนได้เงินช่วงไหนเหมาะกับการลงทุนแนะนำให้ไปดูคลิปแบบ full option นะครับซึ่งอาจารย์ก็ทำไว้แล้วใน Channel โหราพญายักษ์ไปที่ playlist ได้เลยนะครับตอนนี้อาจารย์แยกเป็นแต่ละราศีให้แล้วครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องนะครับการงานการดาวการงานนั้นเป็นดาวพฤหัสครับหลังจากวันที่ 8 พฤศจิกามาดาวพฤหัสย้ายราศีแล้วเดินเร็วมากแล้วก็จะอยู่ในราศีกุมนั้นไม่นานครับจะอยู่ถึงแค่วันที่ 8 เมษาเรียกว่าแค่ 6 เดือนเองแต่ว่าในช่วงที่อยู่ตรงนี้ยังไม่แนะนำให้ย้ายงานย้ายนะครับสถานที่ทำงานหรือย้ายที่อยู่นะครับหรือว่าลาออกเพราะว่า 1 ดาวพฤหัสเสวยตรียางเสาครับงานที่เข้ามาจะเป็นงานที่ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่เช่นบอกไว้100,000ไปทำจริงอาจจะได้ 60,000 2 ดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่โคจรทับกันอยู่ในภพมรณะมันบ่งบอกว่าไปแล้วจะไม่สนุกครับโดนอิจฉาใส่ร้ายกลั่นแกล้งหรือโดนบูลลี่หรือเขาก็มีทีมของเขาอยู่แล้วท่านอาจจะใช้เส้นสายเข้าไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ที่เก่านั้นไม่พอใจแนะนำไม่ให้ย้ายนะครับส่วนงานที่เข้ามาจะเป็นงานที่นะครับต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศหรือมีการเดินทางค่อนข้างเยอะส่วนนะครับดาวการงานจะเริ่มเข้าเทวีฤกษ์ในช่วงวันที่ 30 ธันวาคมไปแล้วเพราะฉะนั้นช่วงมกรานั้นจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องงานครับเพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับใครที่นะครับมีงานอยู่แนะนำไม่ลาออกไม่ย้ายงานครับส่วนใครที่หางานอยู่ก็ลองหางานที่อาจารย์บอกไปในข้างต้นครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับเป็นอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องระวังเยอะๆมากๆเลยครับ1ดาวมฤตยูโคจรถอยหลัง2ดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะตั้งแต่วันที่3ธันวาแล้วแถมนะครับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวอุบัติเหตุของตัวท่านนั้นโคจรเป็นเกษตรอีกให้ระวังโรคเก่ากำเริบทีนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องหลอดลมริดสีดวงนะครับบางทีปาร์ตี้เยอะทานเหล้าเยอะอดนอนระวังถ่ายเป็นเลือดหรือเป็นริดสีดวงทวารนะครับให้ระวังตรงนี้แถมดาวเสาร์นั้นอยู่ในราศีแม่ธาตุอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วยนะครับส่วนช่วงที่จะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์หนักๆก็คือช่วงสิ้นเดือนครับตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาไปดาวพันธุหรือดาวเกี่ยวกับรถยนต์นั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นด้านสุขภาพยังต้องระวังอย่างต่อเนื่องนะครับไอ้ดาวเสาร์ที่เป็นดาวมรณะนั้นมันจะอยู่ในราศีมังกรแบบนี้ไปจนถึงปี 66 เลยเพราะฉะนั้นนะครับพี่คนคู่หรือเมถุนของอาจารย์ยักษ์นั้นต้องทำบุญเยอะๆเลยครับทีนี้กลับมาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันบ้างนะครับ ในช่วงนี้นะครับจะมีดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักมีดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักและดาวคนรักซึ่งเป็นดาวพฤหัสนั้นอยู่ในภพสุภะแสดงว่านะครับจะมีเกณฑ์นะครับคือมีคนอายุมากกว่ามีคนมีตำแหน่งใหญ่กว่าจะมาชอบมารักท่านแต่การมารักมาชอบท่านนั้นจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วคืออยากให้ท่านเป็นบ้านที่2หรือเป็นเมียน้อยอะไรลักษณะนั้นหรือเป็นกิ๊กนะครับใช้ภาษาสุภาพหน่อยแล้วก็ถ้ามีเพื่อนที่คุยอยู่แล้วท่านอกหักแล้วมีเพื่อนมาดามใจแล้วมีเพื่อนมาขอท่านเป็นแฟนแนะนำว่ายังไม่เอาในช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์นั้นไม่ค่อยดีแสดงว่าเพื่อนที่เข้ามานั้นอาจจะหวังแค่ฟันแล้วทิ้งหรืออาจจะหวังแค่ผลประโยชน์หรือถ้าคบไปแล้วมีแต่ท่านเสียเปรียบนั่นเองแถมตัวท่านช่วงนี้ก็เป็นคนขี้เหงาด้วยครับดาวใจไปอยู่ในภพปัตตนิอยากจะมีความรักอยากจะมีคนรักเสียเหลือเกินอาจารย์ว่าให้รอนิดนึงครับเดี๋ยวพฤหัสจะเดินดีมากๆในช่วงวันที่1กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้านะครับมีใครระวังมือที่3ถ้าไม่มีใครแนะนำให้ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือครอบครัวครับอยู่คนเดียวดีกว่าและถ้าไปปาร์ตี้กับเพื่อนไม่แนะนำให้เมานะครับระวังโดนมอมแล้วก็ตื่นเช้ามาได้เพื่อนเป็นแฟนนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับ ลัคนาราศีเมถุนนะครับยังไงถ้าชอบคลิปสั้นๆคลิปย่อๆสรุปแบบนี้นะครับขอแค่2เรื่องครับกดถูกใจและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานโหราพญายักษ์สักนิดนึงครับวันนี้อาจารย์ยักษ์ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ